สวัสดีค่ะ มาพบกับคนบ้านนอกใช้ชีวิตในเมืองนะคะ มาดูพี่ชายป้อนข้าวน้องตอนเช้านะ ผู้อ้ำข้าวยัง อ้าว อร่อยเปล่า พี่ภูมิกินข้าวยัง
กินแล้ว
อืม น้องก็จะเล่นเล่นไปนะ ส่วนพี่ก็จะตั้งใจป้อนก่อนนะ พี่ยังไม่ได้อาบน้ำไปโรงเรียนเลยต้องป้อนข้าวน้องก่อน กิจวัตรประจำวันคือพี่จะทำอย่างนี้นะคะ ช่วยแม่ป้อนข้าวน้องเนาะ อร่อยมากเปล่า อืม วันนี้กินข้าวอะไรเอ่ย ไปดูกับข้าวกันเนาะ อันนี้กับข้าวที่ย่าทำให้นะคะ อันนี้แม่ไม่ได้ทำเองนะ ย่าเป็นคนทำนะ ข้าวก็จะกินประมาณนี้นะ ก่อนไปโรงเรียน พี่ภูมิหันหน้าหน่อย สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
พี่ภูมิสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ หน้าคนตื่นตอนเช้านะคะ จะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามนะ ขอบคุณมากนะคะ